Check this.
โย่ก็กราบสวัสดีนะครับ ผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเดวิดเองนะครับ กับช่อง KimujiTV นะครับ ก็รายการดีๆที่คนไม่ค่อยจะดูนะครับ <laughs> ก็มาอยู่กับอยู่กับผมกันในเกม Seven Knights เนาะก็เป็นเวอร์ชันที่ สองจุดหนึ่งจุดสามศูนย์ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขออธิบายก่อนเลยนะที่บอกว่าเป็นคลิปที่ใช้เวลาทำนานที่สุดนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนเลยทีเดียว ไม่ใช่เป็นการตัดต่อหรือการใส่เอฟเฟกต์อะไรนะครับ แต่คือผมเริ่มทำช่อง YouTube เมื่อประมาณวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนาะ ก็ตั้งแต่วันนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ Login เลย ก็อยากจะทำแบบอยากรู้ว่ามันจะได้ของอะไรมั่งนะครับ ก็ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะครับ เวลาที่เราลอยคอ เอ้ย รอคอยก็มาถึงนะครับ ก็เป็นเวลา หก เดือน เจ็ด เดือนได้นะครับ ก็เราจะมา Login กันแล้วดูว่ามันจะได้อะไรนะครับ โอเคเนาะ ก็เข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ แตะหน้าจอ อ่า ก็จริงๆก็อยากเล่นมาตั้งนานนะครับ แต่ต้องอดใจรอนะครับ มาประมาณหลายแสนเดือน เอ้ย เป็นแสนเลยเหรอ <laughs> โอเค อ้าว อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้คือมัน มัน มันอัปเดตจนมีเนื้อเรื่องใหม่แล้วใช่ไหมอะทุกคน ใช่ไหม คณะปฏิวัติ ลูมินัสเหรอ อ๋อ โอเค แล้วผมจะข้ามยังไงอะ อ๋อ นี่นะ ผมมาไกลมากอะครับ ได้เลือกอัศวินหกดาวนะครับ หนึ่งตัวนะ ใช่ปะ ก็เรามาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับ ก็เวลผม สามสิบเจ็ด เนาะ ก็คือตอนนั้นผมเล่นแบบติดมากอะ แล้วเติมด้วยนะครับ แต่ผมต้องไม่ได้เลิกเล่นนะครับ แต่คือผมต้องการที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็ลงทุนมากอะครับ และถามว่าถ้าเล่นจะเล่นต่อไหม ก็ ก็เล่นต่อครับ แต่คงไม่สู้ใครเนาะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรให้เราบ้าง อันนี้เป็นข่าวอะไร ข่าวสาร เจ็ดเค เหรอ อ๋อ ปกติใช่ไหม อันนี้เป็นกิจกรรมเหรอ ควิดเหรอ อ๋อ โอเค ควิดจากเอเลนยังเหมือนเดิมเนาะ โอเค ผมยังไม่ตอบเนาะ ก็มีสังคม มีเพื่อน ยังมีเพื่อนแอดผมมาอีกเหรอเนี่ย หลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน อ๋อ ส่งทั้งหมดใช่ไหม โห ส่งทั้งหมดมันจะนานหรือเปล่าเนี่ย เผื่อคนเขาอยากจะรู้ว่าได้อะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ อืม ตื้อดื้อมีเพื่อน สี่สิบห้า คนเองอ่ะ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะครับ หรือว่านาน นานผมกดยกเลิกเลยแล้วกัน นานแน่เลย กดยกเลิกได้ <laughs> โอเค เรามาดูของที่จะได้กันดีกว่า ได้ห้าชิ้นเองเหรอ
May's got some mail for you.
โอเค กุญแจ ร้อยดอก ได้รางวัลเช็คชื่อนะครับ เป็นอัศวินห้าดาวใบเลือกเนาะ อ๋อ ใบเลือกธาตุนะครับ แล้วก็เป็นรางวัลเช็คชื่ออัศวินหกดาวใบเลือก อ๋อ โอเค เลือกหกดาว แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย ได้รับเป็นของรางวัลจากกิจกรรมนะครับ เป็นยูริ โอเค รับยูริไป แล้วก็เป็นแทโอ แค่นี้เหรอ ไม่ได้ login มา หกเจ็ด เดือน ได้แค่นี้เหรอเนี่ย เป็นเล่นไปนะ จบเลยนะ <laughs> โอ้โห ยอมทุ่มทุน โอเค ได้เรียกการ์ดนี่ฟรีด้วย อ่า เรียกเรียกเรียก อ๋อหอ นักผจญภัยโปนมาเลยทีเดียว อ่า เรียกเรียกเรียก อ๋อหอ ตัวนี้ยังจำได้ดี ยังมาตามหลอกหลอนกันอีก อันนี้เพิ่ม rate เหรอ พยัคฆ์เมคา เอลิเซีย อ๋อ แทน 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 อ่า เปิด เปิด โอ้โห โคคูณ โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ โอเค เราเข้าคอนเทนต์ก่อน คอนเทนต์มีอะไรด้วยอ่ะ สองอัน อ๋อ เป็นอัศวินที่เราได้เหรอ อ๋อ ได้ยูริหกดาว โอ้ ผมเพิ่งได้อะเนี่ย แล้วก็เป็นอัศวินพิเศษน่าจะเป็นแทโอนะ เพราะผมยังไม่เคยได้เลย โห เลิกเล่นมานานมากอะ เอ้ย ไม่ได้เลิกเล่น โอ้โห ชอบหลุดปะ <laughs> ไม่ได้เลิกเล่น คือหยุดเล่นไง หยุดเล่นเพื่อที่จะทำคลิปนี้ อันนี้คืออะไรเหรอ จิ๊กซอว์ อ๋อ ระบบใหม่นี่นะ ก็จบไปแล้วครับ จบไปอย่างแบบสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความครับ ได้ยูริกับแทโอมาสองตัวนะครับ ที่เหลือก็ไม่เห็นได้อะไรเลยครับ เห็นมีคนบอกว่าได้เลือก Seven Knights
May's got some mail for you.
หรือว่าผมต้องรออีกเจ็ดวันแล้วค่อยมา login อันนี้คือผมรอหกเจ็ดเดือนเลยอะมันนานไปใช่ไหม เลยไม่ได้อะไรเลยเหรอ กระดาน status คืออะไรเหรอ มีคอนเทนต์ มี hot time โหต้องไปศึกษาอีกเยอะเลยอะครับ โอเค ก็ได้แทโอกับยูรินะครับ สรุปแล้วถ้าใครจะแบบเลิก login นานๆ แล้วมา login ทีเดียวนะครับ ก็อย่าเลยครับ เชื่อผม เพราะว่ามันก็ไม่เห็นจะค่อยได้อะไรเลยนะครับ ก็ได้แบบอย่างเงี้ย ดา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 เดี๋ยวดูดิดูดิ เออเออเราจะดูที่มันแบบโหดๆดูยังไงนะ ระดับ แล้วก็เอาเอาขึ้นเหรอ อ๋อ มีสี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว อ๋อ โอเคครับ งั้นขอเวลาไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมก่อนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาแสนนานครับ ครึ่งปี โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่จะ เลิก login นานๆ แล้วแบบกะมาแบบของ full เลยทีเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค แล้ว ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ดีเปล่าวะ <laughs> ก็ดีแหละ มันต้องดีดิ เราเป็นแบบว่า เชือดไก่ให้ลิงดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คงตามใครไม่ทันแล้วแหละ อารีนาก็คงตกไปแล้วเนาะ ก็โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ บ๊ายบาย